วันที่ 14 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายธัญสุต บริหารธนวุฒิ เป็นประธาน พร้อมด้วยนางพิชพัฒน์ ธีรศาสตรานนท์ รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ภาคีเครือข่าย สถาบันการศึกษา เครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจ เครือข่ายสังคม เครือข่ายสุขภาพ สมาคมกู้ภัยเทพนิมิต จังหวัดมหาสารคาม ร่วมเป็นเกียรติในการเปิดกิจกรรมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อยกระดับเมืองมหาสารคาม สู่การเป็นเมืองรีซีเลียนซ์ต่อภัยพิบัติ ในการมีส่วนร่วมผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยนายสายยัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาล กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ จากนั้นเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ดร.พิจิตร รัตตกุล ประธานเครือข่ายพัฒนาความเข้มแข็งต่อภัยพิบัติไทย กล่าวปฐมบท เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ และเตรียมความพร้อมต่อการรับมือภัยพิบัติอย่างยั่งยืน และเปิดโครงการ ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. ประเด็นการจัดการภัยพิบัติจำนวน 200,000 บาท มีผู้เข้าร่วมกว่า 80 คน
คือของพี่สันติเนี่ยมีแน่นอนมีเรื่องของแผนอัคคีภัยใช่ไหมที่มีความชัดเจนมากๆเลยที่ผมเห็น แต่ทีนี้แผนอื่นมีไหมครับจากที่ดูแผนของกิจกรรมที่ได้ทุนจากสสเนี่ยมีหลาย
มีผู้เชี่ยวชาญเข้ามามีการทำครอบคลุมหลายๆภัยแล้วก็ทำภัยที่
ที่ยังอยู่เหนียวแน่น เพื่อให้ข้อมูลในเรื่องของการประเมิน resilience เนี่ยในการเตือนภัยเนี่ยสมบูรณ์แบบนะครับ ถือว่าเป็น หัวข้อหนึ่งซึ่งทางเทศบาลเมืองมหาสารคามก็จะต้องนำมานะครับนำมาวิเคราะห์แล้วก็ ประเมินในส่วนที่เติมคำในช่องว่างที่เราจะต้องปฏิบัติ ให้การป้องกันภัยอุบัติภัยเนี่ย สมบูรณ์แบบ